สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันจะพามาดูขั้นตอนการตั้งเสาทำศาลาริมน้ำกันค่ะศาลาริมน้ำหลังนี้นะคะ ก็จะมีความกว้าง3คูณ3เมตรค่ะ ขั้นตอนก่อนที่เราจะขุดหลุมนะคะ เราก็จะวัดระยะแล้วก็จะทำการขุดหลุมค่ะ หลุมที่เราขุดลงไปนะคะ ก็จะมีความลึกอยู่ประมาณ 80 เซนติเมตรค่ะ ไม่ได้ขุดลงลึกมากนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเทดินแล้วก็ตั้งเสาค่ะ เสาที่เราใช้ตั้งนะคะ จะเป็นเสาปูนหน้า 5 ค่ะ จะมีตีนช้างแบบนี้นะคะ จับมาตั้ง 2 ต้นเรียงกันก่อนค่ะ แต่ว่าเสาทั้งหมดที่เราจะตั้งนะคะ มีทั้งหมด 9 ต้นนะคะ แต่เราจะตั้งเพื่อที่จะทำการตีกรอบศาลาก่อนจำนวน 4 ต้นค่ะ เหล็กที่ใช้ทำตรงทำคานนะคะ จะเป็นเหล็กกล่อง2คูณ4นิ้วนะคะ ความหนา 2.3 มิลค่ะ เส้นหนึ่งก็เกือบ 1,000 บาทนะคะ วัดให้ได้ระดับน้ำค่ะ แต่เสาด้านหน้านะคะ ยังไม่มีการตั้งเสาปูนค่ะ เราจะใช้วิธีการตั้งเสาหลอกก่อนค่ะ เสาหลอกของเรานะคะ เราก็จะเชื่อมเหล็กกล่องนะคะให้มีตีนเป็ดนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวเสาหลอกตรงนี้นะคะนำไปตั้งในน้ำค่ะ แล้วก็จะทำการเชื่อมล็อกเอาไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งเสาปูนค่ะ จากนั้นก็นำเหล็กกล่องนะคะ ไปติดหัวมุมค่ะ มุมของเรานะคะ เราก็จะตัดเป็นมุม 45 นะคะ มาถึงขั้นตอนการตั้งเสาในน้ำกันค่ะ เสาที่เราใช้ก็จะเป็นเสาหน้า 5 ค่ะ ความสูงนะคะ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1เมตร60เซนติเมตรค่ะสำหรับเสา2ต้นนี้นะคะ ความสูงของเสานะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำงานแบบนี้นะคะ ก็ไม่เหมาะกับพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ค่ะ ตรงนี้นะคะการกดเสาเข็มหรือว่าการใช้รถแบ็คโฮเข้ามานะคะ ก็จะเข้ามาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจะมีต้นไม้เต็มไปหมดค่ะ แล้วก็ดินด้านล่างนะคะ ไม่ใช่ดินเลนค่ะ ก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างแข็งนะคะ สามารถที่จะตั้งเสาในน้ำแบบนี้ได้ค่ะ เหล็กตรงเหล็กคานนะคะ เราใช้เหล็กขนาด2คูณ4นิ้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเพลทนะคะ วางบนหัวเสาค่ะ ก่อนที่จะทำการตั้งเสานะคะ เสาที่เราจะตั้งทำเป็นตัวศาลาริมน้ำนะคะ จะเป็นเสาเหล็กกล่องขนาด4คูณ4นิ้วค่ะ ความหนานะคะอยู่ที่
เสาที่เราตั้งขึ้นไปนะคะตัด
2.3 มิลนะคะ รอบแรกอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ เราจะทำการตัดแต่งภายหลังนะคะ เราก็จะตั้งเสาเอาไว้ค่ะ ก็จะรอทางท่านเจ้าภาพนะคะ มากำหนดว่าจะเอาความสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนก่อนที่เราจะติดตั้งเหล็กรัดคอเสานะคะ เราจะ ติดตั้งเหล็กนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้โครงสร้างของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขึ้นทำงานได้ง่ายก่อนค่ะ จากนั้นเราถึงจะขึ้นไปติดตั้งเหล็กรัดคอเสา ตัวเหล็กรัดคอเสานะคะ ก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด2คูณ4นิ้วนะคะ ความหนาของเหล็กที่ใช้นะคะ ตัวเหล็กรัดคอเสาอยู่ที่ 1.5 มิลค่ะ จะเป็นเหล็กกล่องขนาด2คูณ4นิ้วนะคะ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ ใส่ทั้ง4มุมนะคะ เมื่อใส่เหล็กรัดคอเสาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ตั้งดั้งขึ้นค่ะ หลังคาตรงนี้นะคะจะเป็นทรงจั่วค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็น ขั้นตอนการขึ้นโครงมุงหลังคาค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ